But you're in my head, but you're in my head. Do it for. Do it for. But you're in my head, but you're in my head. Do it for. Do it for.
ครับสวัสดีลูกค้าและผู้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านนะครับสำหรับในช่วงนี้อยู่กับผมศักดิ์ DIY ครับวันนี้เราก็จะมาอธิบายขั้นตอนการประกอบกรงสุนัขหรือกรงสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดกว้าง1เมตรยาว1เมตรสูงรวมฐาน1เมตรติดล้อปูพื้นไม้สวยๆนะครับพ่นสีกันสนิมและตามด้วยสีที่ลูกค้าต้องการอาทิอย่างเช่นสีบรอนซ์เงินอย่างที่เห็นนี่เลยหรือสีดำจัดให้ได้นะครับกรงนี้จะเหมาะกับสุนัขที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยนะครับซนแล้วก็ชอบกัดกรงหนีไปเที่ยวนั่นเอง กรงนี้รับรองเอาอยู่ครับเพราะกรงทำจากเหล็กเส้นขนาด2หุ่นมอกหรือ2หุ่น SR นะครับตามด้วยการพาดเหล็กขวางนะครับระแนงขวางที่เหมาะสมนะครับทำให้กรงมี ความแข็งแรงพอสมควรกันเลยนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับแต่อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกลไกของราคาเหล็กและอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ครับส่วนพิกัดสินค้าปัจจุบันอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงเวียงลับแล FM 96.25 หรือบริเวณทางลอดอุโมงค์วังสีสูบใกล้กับธนาคารธกส.สาขาวังสีสูบอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ทางเรามีบริการจัดส่งฟรีในระยะทางไม่เกิน 40 กิโลเมตรถึง 48 กิโลเมตรนะครับถ้าเกินกว่านี้อาจมีค่าจัดส่งเพิ่มบ้างนะครับ และกรงมีให้เลือกกันหลากหลายราคาหลายขนาดมากกว่าใน YouTube ที่เห็นนะครับท่านใดสนใจสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 064 640 2740 นะครับ 064 640 2740 ครับ สำหรับในช่วงนี้ไปติดตามรับชมการประกอบกรงแต่ละขั้นตอนกันได้เลยครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนนี้นะครับ การเชื่อมนะ เราจะเว้นระยะห่าง การไขว้เหล็กนะครับ ให้ลองบีบตรงนี้ดู นะครับถ้าบีบแล้วเหล็กไม่ยุบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่คือระยะห่างที่กำลังดีนะถ้าถี่กว่านี้มันก็จะเปลืองเหล็กนะครับแล้วก็เปลืองต้นทุนแต่ถ้าห่างกว่านี้ ก็จะไม่แข็งแรงนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลย การเชื่อมนะครับมาดูการเชื่อมเราจะเชื่อม แนวให้สลับกันนะครับ สลับกัน นะดูสองอันนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็เชื่อมซี่ระแนงเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเวลาที่เราตัดซี่ระแนงแล้วก็เชื่อมแล้วทุกครั้งเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีคม ครับตามมุมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเจียก่อน นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับเวลา รับกรงไปแล้วก็แบบบางทีเดินเฉียดกรงก็จะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการเชื่อมล้อนะครับล้อจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับเราจะเชื่อมเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าเชื่อมเลยปุ๊บ ตรงล้อพลาสติกเนี่ยมันจะละลายนะหลังจากละลายแล้วก็จะทำให้ ล้อเสียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาครับด้วยการพัน กับผ้าคีริ้วที่ชุบน้ำนะครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้องคอย ฉีดน้ำเลี้ยงน้ำหน่อยนึง เพราะบางทีเราเชื่อมไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ ผ้าคีริ้วในแห้งนะครับ ครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบประตูนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ ต้องเอาเหล็กคาดอีกนะครับ ทีนี้ที่ผมหยิบยกขึ้นมาพูด ก่อนที่จะประกอบประตูให้ เสร็จสรรพนะครับ ตรงนี้ มีความสำคัญมากเลย ลูกค้านะครับจะสังเกตว่า สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะจดจำพฤติกรรมจากเรานะครับ ในการที่จะเปิดปิดประตูแต่ละครั้ง เขาจะเปิดปิดเองได้นะ จะมีคลิปมี YouTube บ่อยๆนะครับ ให้เห็นบ่อยๆว่าสุนัขสามารถเปิดปิดประตูบ้านเองได้ นะสุนัขบางตัวก็ไม่ใช่ย่อยนะ ฉลาดมากเลยนะ <laughs> ครับ ถูกเลี้ยงมาดีนะ สารอาหารครบถ้วนว่างั้น <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยว่าต้องใส่ กรที่แบบว่า คล้องลูกกุญแจได้นะ ตรงนี้นะครับ หรือไม่ เราก็สามารถที่จะเอาเศษลวดก็ได้นะครับ เอาพันไว้ เอาพันแล้วก็บีบไว้เลยนะ อาจจะเส้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ บ้านไหนที่เลี้ยงสุนัข แล้วไม่มีกรงนะครับ ผมไม่ได้ว่าเห็นแก่ขายนะครับ ไม่ได้ว่าเห็นแก่ ว่าจะมาโปรโมทขายอย่างเดียว บ้านไหนที่ไม่มีกรงนะครับ หรือ รั้วไม่มิดชิดพอ อันตรายครับ มีส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยไป ผิดใจกับเพื่อนบ้านข้างบ้านนะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่สองเลยหลักๆก็คือสุนัขของเราเนี่ย อาจจะไปตัดหน้ารถก็ได้นะครับ ซึ่งมีให้เห็นกันบ่อยๆตามท้องถนนนะ เกลื่อนเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักสัตว์เลี้ยงคุณนะ มีกรงไว้เถอะ อันนี้ผมคิดราคาไม่แพงเลยนะ ผมบอกเลย คิดราคาปกติแล้วอ่ะ ผมก็ไม่รู้เขาคิดกันยังไงนะครับ ช่างรายอื่นท่านอื่นนะครับ ส่วนผมเองเนี่ย ผมจะคิดเป็นรายวัน วันละ 350 นะครับ หรือไม่ก็แล้วแต่งานว่าจะยากหรือง่าย นะครับ สมมุติกรงนี้ เนี้ย ที่ผมกำลัง ถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลาทำประมาณ 2 วันนะครับ 2 วันนี่คือแบบ นะ ไม่ใช่ว่า พักไปแล้วก็ทำไปนะครับ คือทำต่อเนื่องเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ มันก็ มีรายละเอียดพอสมควรนะ หลายจุดสำหรับคนที่ ถามว่าดู YouTube ผมแล้วทำได้ไหม ทำได้ครับผม แต่ถ้าคิดว่าจะซื้อเครื่องมือมาทำแค่กรงเดียว อย่าซื้อมาครับ ผมแนะนำเลย ไม่คุ้ม ตู้เชื่อม 1,000 กว่าบาท หินเจียนะครับเครื่องเจีย ลวดเชื่อมโอ้สารพัดครับผมบอกได้เลย ตกต้นทุนนะครับกรงหนึ่ง เมตรคูณเมตรเนี่ยนะครับ ไม่รวมค่าเครื่องมือเนี่ย เกือบ 3,000 แล้ว นะครับถ้าเป็นเหล็กมือหนึ่งนะเหล็ก ซื้อจากร้านนะครับ แต่ถ้ามีเศษเหล็กอะไรอย่างนี้ก็ อาจ จะโอเคนะครับเพราะว่าเหล็กสมัยนี้เหล็กแพงมากนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าเป็นช่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำได้แนะนำครับเชียร์เลยทำเลยนะครับ ก็คงจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำ ครับส่วนในเรื่องการทำนะครับอาจจะวิธีใครวิธีมันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับเพราะฉะนั้น ช่างที่เข้ามาดูนะครับก็ อาจจะขอความกรุณานิดนึงนะครับ ติได้นะครับแต่อย่าด่า นะครับเรื่องบางเรื่อง สมมติแล้วกันที่ผมไม่รู้ นะครับหรือคนอื่นไม่รู้คนไม่รู้ไม่ใช่คนโง่นะครับแค่เขาไม่รู้แค่นั้นเองนะครับ เอาครับทีนี้ก็ รอสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปชมตอนที่พ่นสีเลยแล้วกัน ครับตอนนี้เราประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เอามาให้ดูกันนะครับ เผอิญว่า ฝนตก ลำบากหน่อยนะวันนี้แฉะเลย ทำจนมืดครับเพราะว่ากรงนี้ลูกค้าจากต่างประเทศสั่ง ให้เอาไปลงที่พิษณุโลกนะครับบ้านเกิด ครับผมทีนี้เรามาดูตรงนี้กันครับการประกอบประตูนะครับ เดี๋ยวบางช่างบางท่านมาเห็นคลิปของผมก็จะว่าโอ้ทำไมเวอร์จังนะ ก็ไม่เป็นไรครับ จะว่าเวอร์ก็ได้นะแต่ความจริงรายละเอียดตรงนี้ เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่สำคัญโอ้สำคัญหลายส่วนเหลือเกินนะ <laughs> ครับผม นะครับ บริเวณ บานพับนะครับ หลังจากที่พ่นสีเสร็จแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้พ่นนะครับหลังจากที่พ่นสีเสร็จแล้ว ผมจะหยอดน้ำมันเครื่อง นะครับ เพราะว่า เวลาที่บานพับเนี่ยโดนเชื่อมไปแล้วนะโอกาสที่จะเกิดสนิมมีไหมมีนะครับต่อให้เป็นเหล็กซิงก์ก็ตามหรือว่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ เราก็จะหยอดน้ำมันเครื่อง เพราะว่าเวลาลูกค้าเอาไปใช้นานๆแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ สักปีหนึ่ง สมมุติถ้าไม่หยอดนะครับถ้าไม่หยอดนี่มีโอกาสที่จะสนิมขึ้น สุดท้ายก็ประตูก็จะตกนะครับ รวมถึง การที่เว้นระยะห่างของ การใส่ประตูนะครับ เราจะไปทำให้แบบ ชิดเหมือนประตูบ้านไม่ได้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้ จะมีความห่างหน่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันเวลาลูกค้าใช้ไปนานๆแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ สมมุติใช้ไปหลายๆปีแล้ว มันก็เกิดการสึกหรอได้นะครับ สึกหรอตรงนี้นะครับ ตรงบานพับนะครับ ซึ่ง ถ้าสึกหรอแล้วปุ๊บเนี่ยประตูก็จะตก แล้วถ้าเกิดว่า เราทำประตูแบบชิดเลยนะครับ เวลาประตูตกปุ๊บมันก็จะไปเบียดเหล็กกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ครับผม ซึ่งอาจจะชิดกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี่ผมกะระยะสักประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะกำลังโอเคแล้วล่ะ นะครับ ก็ไปที่การพ่นสีเลยครับ ครับ เช้าวันนี้พ่นสีบอลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนพ่นสีกันสนิม กะจะพ่นสีบอลตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ามืดซะก่อนนะ ก็เลยเอาไว้ก่อน มาพ่นตอนเช้าดีกว่า อากาศวันนี้ครึ้มๆนะครับ อาจจะมองเห็นกรงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆ สีนี่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ บางท่าน บางคนก็ชอบสีบอลบางคนก็ชอบสีดำ ครับ นี่ก็เชื่อมหมดทุกจุดนะครับ ไม่ได้ซื้อตะแกรงสำเร็จนะครับ เชื่อมเองหมด ไม่รู้สีแห้งยังนะ การพ่นสีระแนงนะครับ จะค่อนข้างยาก เพราะว่า เหล็กเส้นเองคือทุกเส้นนะครับ ไม่ได้ผ่านการเคลือบสนิมมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพ่นเนี่ยต้องโอ้โห จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องพ่นให้เก็บงานทุกซอกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เกิดปัญหาสนิมขึ้นมานี่ก็ จะใช้งานได้ไม่นาน ครับมาถึงขั้นตอนการเตรียมไม้ปูพื้นนะครับผมก็จะใช้ไม้พาเลท ครับหรือ แล้วแต่ลูกค้านะครับบางท่านก็ชอบพื้นสแลบ พื้นพลาสติกนะครับแล้วแต่ ก็ถ้าเป็นพื้นพลาสติกต้นทุนก็จะเยอะนะครับ ถ้าเป็นพื้นไม้ก็จะประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ทำไมถึง ช่างถึงต้องเลือกไม้ลังหรือไม้พาเลทนะครับ ก็มีข้อดีหลายๆอย่างอย่างแรกเลยก็คือ ไม้พวกนี้ เขาจะเคลือบน้ำยากันปลวกกันมอดเรียบร้อยแล้วหมดห่วงไปหนึ่งเรื่องนะครับ อย่างที่สองก็คือการใช้งานค่อนข้างที่จะทนทานระดับหนึ่งเลยนะครับพอใช้ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงความสวยงามด้วยนะครับอันนี้ ที่เห็นนี่ก็คือผม ขัดไม้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้กระดาษทรายแล้วก็เครื่องเจีย นะครับ ขัดให้เรียบป้องกันเสี้ยนนะครับ พอหลังจากนั้น ก็จะตามด้วยการทาสีนะหลังจากที่ปูแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทาสีย้อมไม้ สวยเลยนะครับ ชมตัวเองอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าจะเห็นได้ว่าการปูพื้นไม้ ช่างจะไม่ปูชิดนะครับ ถามว่าปูชิดได้ไหมได้ สวย แต่ข้อเสียมีนะครับ ถ้าเราปูชิดแล้วปุ๊บ เวลาที่สุนัขฉี่หรือว่าอื่นเนี่ยนะครับ น้ำหรือว่า ความชื้นต่างๆก็จะเข้าไปอุดตรงซอกนี้ แล้วก็ทำให้ ระเหยไม่ได้นะครับมันแห้งไม่ได้ น้ำก็จะไปฝังอยู่ในเนื้อไม้ทำให้ไม้ผุไวแต่ถ้าเราเว้นระยะห่างแบบนี้ปุ๊บ น้ำมันสามารถที่จะ ระเหยได้เพราะว่าอากาศถ่ายเทนะครับอย่างที่สองการปูห่างดีแบบไหนนะครับ ถ้าท่านผู้ชม สังเกตดูนะครับ คนสมัยก่อนถ้าสร้างบ้านไม้เขาจะปูพื้นไม้ห่างๆเพื่อที่ให้ลมหรืออากาศถ่ายเท กรงก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ปูห่างๆแบบนี้จะทำให้อากาศถ่ายเทสัตว์ก็จะไม่เครียดนะครับสบายๆ นะ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การทา สีย้อมไม้ อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมเลย การทาสีย้อมไม้นะครับจะทำให้ ก็คือป้องกันเชื้อราได้ระดับหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทา ถามว่าสวยไหมขัดไม้เรียบร้อยนะครับเนียน สวยไหมสวย แต่ถ้าไม่ ทาปุ๊บใช้ไปได้แค่อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ไม้จะเริ่มคล้ำเริ่มดำแล้ว เพราะว่า เวลาโดนความชื้นโดนน้ำปุ๊บไม้ก็จะขึ้นรานะครับความสวยก็จะไม่มีละก็ พื้นก็จะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นนะครับ นะครับกรงนี้ สัดส่วนขนาดกว้าง1เมตรยาว1เมตรสูง1เมตรรวมฐานนะครับอันนี้ติดล้อแต่ว่าเอาพลาสติกคลุมไว้เพราะว่าตอนพ่นสี ก็จะทำให้ สีไปติดล้อนะครับก็เลยว่าต้องกันไว้ คือตรงนี้จะให้ลูกค้าไปแกะเองนะครับ
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world.